ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้พบกับผมนาย WHITEMASK อีกแล้วนะครับผมก็คลิปนี้นะครับเรามาลองเล่นเกมProspecting นะครับหรือว่าชื่อภาษาไทยชื่อว่าสำรวจนะครับหรือว่ามันคือ map เกี่ยวกับว่าให้เราสำรวจแร่ที่แบบว่า <laughs> คือที่ผมขำเพราะว่ามันคืองานสมัยก่อนนะครับตามจริงสมัยนี้ก็ยังมีงานแบบนี้อยู่นะครับผมแบบว่าเป็นงานหาแร่แล้วก็เอาไปแบบว่าไอเนี่ยนะแบบว่าเราคือเกมนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราค่อยพูดถึงงานอะไรกันคือเกมนี้นะครับผมเกมนี้มันแบบว่าประมาณว่าให้เราเป็นนักสำรวจแร่นะครับก็คือเหมือนเราจะมี shovel นะครับที่ขุดตรงนี้แล้วก็เป็นกระทะตรงนี้นะครับผม เป็นกระทะหรือเปล่าหรือว่าเป็นจานร่อนอะไรสักอย่างนะครับผมให้เราแบบว่าไปตักทรายมาครับผมเดี๋ยวผมพาตักทรายอะไรกัน แล้วก็ถ้าเล่นในเกมถ้าเล่นในเกมอะไรวะถ้าเล่นในคอมนะครับให้กดคลิกซ้ายค้างนะครับแล้วก็ ให้มันขึ้นสีเขียวอย่างนี้นะผมก็เล่นมาประมาณนึงนะน่าจะประมาณ10นาทีแหละแล้วผมรู้สึกว่าเกมนี้มันน่าสนใจดีนะครับเผื่อใครแบบว่า อยากมาลองร่อนทรายเพื่อหาแร่แล้วก็เพื่อความรวยของเรานะครับผม ก็ นะครับเราก็จะมาทำการได้ครับเราต้องตักให้เต็มเลยนะครับผมแล้วเราก็ต้องเอาแร่ที่เราได้ครับเดี๋ยวเราลองร่อนนี้กันละกัน บางคนก็ร่อนได้เลยครับเราก็กดคลิกซ้ายค้างได้นะครับหรือว่าถ้าเล่นในมือถือได้น่าจะกดแบบว่าแตะจอค้างได้นะครับแล้วการ shake shake อย่างนี้ครับก็คือเขย่าเขย่านะครับผมก็จะมี quest คล้ายๆกับเกม Fisch เลยนะซึ่งผมมองว่า Fisch มันเล่นยากไปหน่อยนะสำหรับผมนะผมก็เลยไม่ได้ไปนั่งแค้นมาก่อนนะเราได้โกมา4ครับ amethyst มา1แล้วก็ไทเทเนียมมา1นะครับผมพอเราได้แร่มาแล้วมันก็ได้อยู่ในกระเป๋าเรานะครับผมก็ก่อนหน้านี้ผมก็ไปแร่ได้อันนึงแล้วก็แร่ที่ดีมากๆเลยนะครับก็นี่คืออิริเดียมครับผม นี่เป็นก้อนขาวๆอย่างนี้นะครับผมว้าว ก็ทะลุมือเลยนะ <laughs> ทะลุมือผมเลยนะแล้วก็เรียกว่าไงเดีย มันดูราคาได้เลยนะครับเนี่ยเอาเมาส์ไปชี้หรือว่าอะไรได้เลยนะแล้วก็จะแตะเทมด้วย value นะครับก็อันนี้ได้ 2,000 อย่างอิริเดียมนี้ขายได้ 150,000 เลยนะครับ 150,000 จริงๆหรือเปล่าเรามาลอง ถามเขาดูดีกว่านะ นี่ครับผม เท่าไหร่ครับผม 150,000 จริงๆด้วยนะครับงั้นเราขออนุญาตขายเลยแล้วกันนะเพราะว่ามันจะคล้ายๆ Fisch เลยครับก็คือแบบว่าเราจะพอเราขายเสร็จใช่ไหมมีเงินด้านขวาล่างแล้วเราก็จะแบบว่ามาซื้อพวก shovel ให้แบบขุดเยอะขึ้น แล้วก็ไอ้พวกนี้ก็จะเก็บได้เยอะขึ้นนะครับซึ่งถ้าผมขายเนี่ยผมน่าจะได้จานสูงสุดเลยงั้นเราขายกันเลยดีกว่านะ ลองดูดีกว่านะครับว่าเราจะได้อะไรบ้างนะ โอเคผมขอ save หมดเลยแล้วกันนะครับได้ทั้งหมด 160,000 นะโอ้ 160,000นี่คือผมซื้อได้เกือบทุกอย่างเลยวะเนี่ยงั้นผมขอซื้อนี้ก่อนแล้วกัน นี่ครับผมถ้าเราซื้อเนี่ยมันจะได้ค่า capacity เป็น 30 ด้วยนะครับผม แล้วก็ chest strength เนี่ย 0.8 เลยนะ speed 90% นะครับแล้วก็จะซื้อไปเลย โอ้เรามีจานร่อนที่แบบว่า <laughs> เป็นกระทะนะคือในนี้เรียกว่ากระทะนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในชีวิตจริงนี่เรากลับมาที่งานดีกว่านะงานที่เขาทำคือจะเป็นเหมือนเป็นที่ร่อนครับผมไม่เหมือนกระทะนั่นแหละนะเป็นแผ่นแบบ ไม่ได้เรียบมากแต่ก็จะมีทรงโค้งประมาณหนึ่งนะเหมือนแบบจานชามบ้านเรานะครับผมแล้วเขาก็จะไปตักทรายหรือว่าอะไรไปนะครับผมตักทรายเสร็จแล้วเขาจะเอาไปร่อนกับน้ำนะจนเจอแร่มาเขาก็จะค่อยๆเขี่ยแร่ขึ้นมาแบบว่าไอ้นี่นะแล้วถ้าทรายยังไม่หมดเขาก็จะร่อนต่อไปนะครับผมซึ่งผมมีเงินเดือนเท่าไหร่อ่ะ120,000เลยนะเฮ้ยถ้า120,000เลยนี่ผมว่าผมรอเอาอันนี้ดีกว่านะอีกประมาณ150,000เอ้ยอีก15,000เองนะครับงั้นเดี๋ยวผมขอไปตักเพิ่มแป๊บหนึ่งนะ ขอตักเพิ่มแป๊บหนึ่งนะครับผม มันจะตัก perfect นี่คือมันจะเพิ่มตรง quality ตรงนี้ด้วยนะครับผมทุกคน แนะนำว่าทำ perfect ให้ได้บ่อยๆนะครับมันจะได้แร่ที่ดีขึ้นนะแล้วก็จะมีโชคด้วยนะมีโชคแบบว่าจากกระทะที่เราได้ <laughs> นะครับ เราก็ตักเรื่อยๆนะครับผม โอเค ตักเรื่อยๆเลยนะครับจนกว่าจะเต็มนะผมก็ perfect ทุกอย่างเลยนะ มันง่ายนะครับมันง่ายกว่าผมว่าง่ายกว่า fish อีกโอเคเราแล้วก็พอเรามีเงินประมาณหนึ่งใช่ไหมครับเดี๋ยวแป๊บนึงแล้วกันขอร่อนก่อนแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวบอกทีละระบบแล้วกันนะครับมันจะมีระบบ craft ด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นระบบแบบว่าเป็น mechanic นะที่เป็นแบบว่าไอ้นี่นะเป็นเหมือนเครื่องทุ่นแรงเรานะครับโอ้ได้เอามาที่2ได้แพลตินัมมา1แล้วก็ได้ pyrite มาอีก1นะครับผมไม่รู้ว่าอ่านว่า pyrite หรือเปล่านะ PY นะ ก็นี่ครับพอเรามีเงินประมาณหนึ่งใช่ไหมครับเราจะสามารถซื้อ sluice นี้ได้จะเป็นเครื่องร่อนอัตโนมัติให้เรานะครับผมก็ทุกๆ10นาทีจะร่อนให้เรา1ครั้งนะครับผม ก็ร่อนได้30แร่เลยนะก็เราค่อยมาเก็บตอนอีกทีแล้วกันนะตอนครบ30โอเคผมได้อะไรมาบ้างเท่าไหร่บ้างครับผม ดูกันดีกว่า เอาไปที่ 1,000 ครับ ไม่ได้แพงอะไรมากนะ ก็พอเรามีเงินนะครับมีเงินไอ้ที่ซื้อ sluice ตัวนั้นที่เป็นเครื่องร่อนอัตโนมัติเราต้องมาซื้อตรงนี้ครับผม นี่นะซื้อตรงนี้ครับผมก็จะมีแบบว่าอันที่แบบแพงขึ้นไปด้วยนะครับแพงสุดจะเป็น 655,000 นะครับก็จะน่าจะเร็วแล้วก็น่าจะได้เยอะมากๆเลยนะครับอันนี้ก็100,000แล้วก็อันนี้ก็ 5,000 นะครับเราสามารถคุยกับ NPC เพื่อแบบว่า นี่นะครับเราถามได้นะครับว่าไอเครื่องร่อนเนี้ยทำอะไรได้บ้างนะครับ เนี่ยแล้วก็เขาบอกว่ามันจะเก็บของให้เราตอนในระหว่างออฟไลน์นะครับแล้วเราค่อยกลับมาเก็บก็ได้นะครับก็ตรงนี้ครับเป็นที่ craft นะเป็นที่ craft ผมแล้วก็มาดูพวกของ craft ได้นะคือไอ้ข้างหลังเนี่ยคุณต้องมีเงินด้วยนะคุณต้องมีเงินด้วยแล้วคุณถึง craft ได้นะครับซึ่งเดี๋ยวไว้ผมมานั่งทำอันอื่นแล้วกันนะแล้วก็มี quest ทำนิดๆหน่อยๆนะครับก็เราสามารถดู stat ได้นะครับว่า stat มีอะไรบ้างก็มีเพิ่มโชค เพิ่มการขายแบบว่าให้ได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ขุดเนี่ยได้เยอะขึ้น แล้วก็ capacity ก็คือการเก็บทรายของเราเยอะขึ้นเหมือนกันนะครับผม ก็อะไรว่าไปนะ modify boost ก็คือ ถ้าจำไม่ผิด modify boost น่าจะเป็น boost หลาย ๆ อย่างนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพิ่งเล่นมา10นาทีเอง10หน่อยๆ ผมก็เลยว่าน่าสนใจดีก็เลยมาไลฟ์นะครับ แล้วก็มีแบบว่าเป็น shake strength ก็คือเขย่าให้แรงขึ้นด้วยนะครับทำให้แบบว่าเราเขย่าแบบมันได้เร็วขึ้นนะ แล้วก็ size boost size boost อ๋อ size boost คือ อ๋อ โอเค ผม get แล้ว size boost คือไอ้นี่ครับทำให้แร่ที่เราได้ใหญ่ขึ้นครับผม มีโอกาสใหญ่ขึ้น0ถึง18%โอ้แล้วก็ modify นี้น่าจะเป็นพวกที่เป็นแบบว่า สมมติว่าคุณได้เป็นแร่ปกติมา แต่เป็นแบบ shiny อ่ะ get ได้เป็นแบบสว่างกว่าเดิมก็คือแร่เป็นปกติเป็นอะไรนะ glowing gold glowing gold อะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นแบบว่าทองที่เรืองแสงนะ อะไรก็ว่าไปมี speed ด้วย shake speed ด้วยนะครับ อ๋อ shake speed กับ shake strength speed คือเร็ว strength คือแรงขึ้น โอเค มี sell boost อะไรก็ว่าไปนะครับ ก็ไว้มาเล่นกันได้นะ ผมว่ามันก็น่าสนใจอยู่นะ เออ น่าสนใจอยู่นะครับผม แล้วก็ถ้าเรามี equipment นะครับ อย่างผมอ่ะ ผม craft equipment มาอันหนึ่งแล้วคืออันนี้นะ gold ring อันนี้นะครับผม แล้วก็ถ้ามันเป็น0%นะครับ ถ้ามันเป็น0%เราสามารถ เราต้องเอามาไว้ในมือก่อนนะครับ แล้วก็มาคุยกับคนนี้นะ คุยกับคนนี้นะครับ คุยกับลุง blacksmith เรา แล้วก็เราก็จะ เราก็ถามได้นะครับ ข้อ2ข้อ3ว่ามันอะไร ถ้าใครอ่านภาษาอังกฤษเพิ่มก็อ่านได้เลยนะครับ เอาไปแปลด้วยนะ เราต้องเล่นเกมให้ได้ภาษาอังกฤษบ้างนะครับ แล้วก็อันหนึ่งนี่เป็น can you reforge this ก็คือเราจะสามารถ reforge ให้อันเนี้ยจาก0เป็น 100%ได้ครับผม เราก็จะลองกดดูนะครับ อันนี้ก็จะใช้ 3,000 นะ ซึ่งผมอ่ะอาจจะยังไม่ได้ทำนะครับผม ผมอาจจะใส่ไปก่อนนะ แล้วก็ถ้าข้อความแบบว่ามันยังไม่หายไปก็แค่เดินออกมานะครับผม แล้วก็ shopkeeper ก็อย่างที่เห็นครับ ก็คือซื้อพวกพลั่วซื้ออะไรพวกนี้ไปนะครับเดี๋ยวผมไปขออนุญาตนะครับ ไปร่อนทรายหาแร่ต่อก่อนนะกันนะ เดี๋ยวผมขุดแป๊บหนึ่งนะ โอเคครับผมเราก็ร่อนเสร็จ เอาไม่ได้ร่อนเสร็จ เราก็ตักทรายเสร็จแล้วนะครับผม แล้วเราก็ทำการ มาร่อนต่อเลยแล้วกัน เราร่อนทีละประมาณ1นะครับ เราก็ร่อนไปเรื่อยๆนะ ก็คุณภาพผมก็100%เลยนะ เราก็ต้องตักให้ได้perfect บ่อยๆนะครับ เพื่อจะได้แร่แบบว่า แบบใหญ่ๆ แล้วก็ดีๆนะครับผม ก็ quest ผมนี้ต้องหาแพลทินัมอีกหนึ่งอันนะ โอเค quest ผมเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็จะทำการไปคุยกับจอห์นชาวไร่ของเรา นี่ใส่หมวกด้วย แล้วก็คุยครับผม แล้วก็ nice job ครับ เราสามารถแบบว่าslot meteor shard meteor shard ได้นะครับถ้ามี get another quest เอ้ย เราก็คุยกับเขาต่อเลยนะครับ ฟึบyou can find different mineral at different deposit What deposit such as across the creek require tower shovel อ๋อ เราสามารถเปลี่ยนที่ขุดได้นะครับ เปลี่ยนที่ขุดได้ เราสามารถเปลี่ยนที่ขุดแบบว่าที่ขุดทรายได้นะครับในหลาย ๆ ที่นะ ซึ่งในที่ขุดทรายหลาย ๆ ที่เนี่ยก็อาจจะใช้ shovel ที่ต่างกัน ซึ่งผมจะซื้ออันที่มันแบบว่าแพงที่สุดแล้วนะ ไปซื้อแพงที่สุดกันเลยดีกว่านะครับ ไปเลยครับผมโอ้แพงที่สุดนี้ให้อะไรบ้างให้ดี strength 5 speed 90เลยเหรอโอ้ toughness 3โอเคเลยทำไมต้องมีค่า toughness ด้วย โอเคเดี๋ยวผมลองไป เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนที่ขุดบ้างดีกว่านะครับงั้นเดี๋ยวผมเดินไปไหนดีตรงนี้ทิ้งไว้ก่อนแล้วกันนะ อ๋อ Crystal Cavern อ๋อมันเป็นอ๋อเหมือน fish เลยนี่นะเป็นที่ที่ไปนะงั้นเดี๋ยวผมลองเดินแล้วกันนะ มีร้านค้ามาด้วยนะครับโอ้มี NPC หลายๆตัวเลยเฮ้ยเด็กขอคุยกับเด็กหน่อย I hate the country so boring <laughs> เราไปแกล้งเด็กทำไมตัวเราไปแกล้งเด็กอะเนี่ยเอ้ยอันนี้อะไรอะ luck totem อ๋อเราสามารถไอ้นี่ได้ด้วยอ๋อแล้วก็ เราสามารถเอาด้านขวานี่ครับมันจะเป็นเหมือนเป็นคริสตัลสีชมพูนะเราสามารถไปปลดล็อกช่องตรงนี้ได้ด้วยนะครับซึ่งผมยังไม่ปลดแล้วกันนะเก็บไว้ก่อนแล้วกันเผื่อต้องทำอะไรอันนี้อะไร strength totem โอ้ shard merchant อ๋อนี่อ๋อเป็นเรียกว่า shard อ่ะเนี่ยเรียกว่า shard นะครับ โอเคเลย I want take money though you need to pay in shard อ๋อ โอเคเลย เราถามอะไรไปก็ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวเราลองมาตรงนี้แล้วกันนะโอ้มีที่ตกปลาด้วยเหรอ fisherman ผมขออนุญาตมานั่งอ๋อเราสามารถมานั่งโอ้ มันมีที่อื่นด้วยโอเคผมซื้อตรงนั้นแพงหมดแล้ว เรามาลองคุย fisherman ด้วย ตอนนี้ไม่มีปลาเลยปลาตรงนี้โดนแบบว่า poison นะก็คือน้ำเป็นพิษนะ โอ้นักสำรวจช่วยแบบว่า เอาแบบ เอาทองออกมาให้หมดเลยได้ไหมทองเป็นพิษนะครับโอ้โหคนเล็ก200โกเลยเหรอโอ้ยให้เงิน300,000เลยคุ้มนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมลองขุดตรงนี้กันแล้วกัน อุ้ยโอ้ perfect พอดีเลย ขุดแป๊บนึง นะครับเดี๋ยวเราลองขุดอีกสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราแบบว่า ไปดูกันนะครับว่าโอ้ยหมดแล้ว ปั๊บ โอ้ยได้อะไรอ่ะแพลตินัมปะเนี่ยแพลตินัมหรือเปล่าโอ้ยมีเพื่อนจอยไหม <laughs> เอ้ยไทเทเนียมอ่ะเนี่ยโอ้แร่ดีนะครับแร่มันขายได้แพงอยู่นะ อันนี้อะไรเนี่ยแพลตินัมอ่าฮะ มี quest ให้เราหาแพลตินัม20อันเลย ว้าว เยอะมากเลยเนี่ย เดี๋ยวผมก็อยู่ตรงนี้สักแป๊บแล้วกันนะครับ ผมว่าตรงนี้มันเป็นที่ต่อไปที่เราต้องอยู่แล้วนะ ปั๊บ ไปครับผมโอ้ขุดได้เยอะเหมือนกันนะอุ้ยได้อะไรโทปาร์สวะ อันนี้ถ้าเราเป็นโทปาร์สนะครับน่าจะโทปาร์สนะ ผมขออนุญาตขุดแป๊บหนึ่งนะครับ ไอ้ร่อน <laughs> ขุดอะไรวะ ขุดกับร่อนผมแม่งสลับกันชิบหายเลยเฮ้ยเราได้เหมือน shiny ด้วยวะทำไมมันสว่างจัง อ๋อเป็น pure titanium ด้วยโอ้โหเดี๋ยวนะ ผมขออนุญาตกด value ก่อนฮะนี้แพงนะครับ 8,000 นะโอ้แต่ pure titanium นี่ถ้าเป็นในชีวิตจริงนี่คือแพงมากๆเลยนะครับแพงแบบสุดๆเลยนะ โอเคงั้นเราจะลองเอาไปขายกับ ใครดี ตรงนี้ขายกับคนไหนครับเนี่ยอ๋อขายกับคนนี้นะ merchant เดี๋ยวนี้ เรามาขายหน่อยครับ โอเคครับขอขายหน่อยนะ แล้วเท่าไหร่ครับโอ้20,000โอ้ถือว่าราคาดีนะถือว่าราคาดีนะอะไรอะ steel shovel ฮะอ๋อผมซื้อ shovel ที่มันอ๋อโอเคมันเหมือนแบบว่าไอ้นี่นะแค่บอกนะ ผมขอเดินดูหน่อยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะอุ้ยมีด้านขวาด้วยเขามีอะไร เรามาทัวร์ map นะครับทัวร์ map แบบเพลินๆนะ กลับไปเป็นแบบว่าคนที่เขาทำงานมาก่อน <laughs> ผมก็ไม่อยากพูดว่าคนคนนั้นนะอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะอุ้ยตรงนั้นมีตรงอะไรตรงนู้นด้วย อะไรอ่ะ archaeologist เหรอโอ้นักโบราณคดีนะเนี่ยหรือเปล่า นักโบราณคดีหรือเปล่าครับเดี๋ยวไว้ผมแบบว่าใส่เทคให้แล้วกันนะ What are you doing คุณทำอะไรอ่ะ ผมกำลังที่จะ แกะตัวอักษรพวกนี้ ผมว่ามันคือกุญแจนำไปสู่ altar เหรอแท่นบูชาตรงนี้เหรอ อุ้ย maybe I can help ด้วยเอ้า enchant โอ้เป็น enchant เหรอเหมือนใน fish เลยดิอย่างเงี้ยโอ้โหI made decipher อ๋อถอดรหัสแล้วแต่ว่าพอไม่ค่อยรู้แร่เท่าไหร่ก็คือเขาบอกว่าให้เราเนี่ยอาจจะมีความรู้เรื่องแร่นะครับให้ไปช่วยนะ โอ้ enchantable เนี่ยขอลองหน่อย You did enchant my pan this isn't valid enchantment material เฮ้ยเราต้องหากระทะใหม่ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยอันนี้เป็นนักโบราณคดีอีกคนหรือเปล่า นั่นเกาแดน <laughs> เขาทำงานไม่ดีเลยแต่ว่า อย่าไปบอกเขานะ เอ้านี่เป็นคน snitch ปะเนี่ยพวกคนแบบอิจฉาคนอื่นปะเนี่ยผมลองเดินวันนี้กัน เฮ้ยมี Sunset Beach ด้วยมี toughness อ๋อ toughness 3อ๋อ toughness 3คือทราย3โอ้ โอเค เดี๋ยวผมลอง ตักทรายตรงนี้ดีกว่าไหม merchant อยู่ไหนอะ beach อะไรอะ beach โชเจอร์เหรอ beach โชเออร์ beach goer อะไรถ้าใครอ่านถูกก็บอกนะที่ อ้าว เอา and what's with that guy over there he pirate ฮะใครตรงไหน ออกข้างหลังเราอะ ไหนครับขอคุยด้วยหน่อย ไหนคือสมบัติเนี่ย ในแผนที่ก็บอกว่าอยู่ตรงนี้นะ สมบัติอะไรอ่ะ มันเป็นแบบว่าสมบัติทองคำมีเงิน มีแบบว่าปะการังที่แบบหายากแล้วก็จะมีหัวใจแห่งทะเลด้วยเฮ้ยหัวใจทะเลนี่ไมน์คราฟหรือเปล่าเนี่ย โอเคแล้วก็บอกเลยว่า I feel for you <laughs> รับ quest ไปหมดเลยรับ quest มั่วไปหมดเลยเว้ยแต่ตรงนั้นเราต้องไปตรงนั้นว่า เหมือนเขามีเสาให้แบบไอ้นี่นะเสาแบบไอ้นี่นะรักให้เราหรือเปล่า เอ้ยขออนุญาตครับโอ้ยมีเสาสเต็งให้ด้วยขออนุญาตนะครับอุ้ย เอามันต้องทำเน็ตเท่าไหร่อ่ะ โอ้ต้องทำเน็ตเยอะเอาทำเน็ต4โอ้โหเสียดายอ่ะ ผมต้องซื้อใหม่แหละแสดงว่าตรงนี้ผมต้องมาทีหลังทีนะเดี๋ยวผมลองขุดตรงนี้กันแล้วกัน ได้อะไรบ้างอุ้ยเหมือนในหอยด้วยหรือเปล่า หอยด้วยเปล่าครับ เป็นเปลือกหอยนะแล้วก็นีโออะไรอ่ะนีโอดิเมียมนีโอดิเมียมเหรอ มีไข่มุกด้วยมี pearl ด้วยโอเคถ้าเราอยากหาอะไรก็มาหาแถวนี้ได้นะ โอเคเราได้ของเยอะอ๋อแล้วก็ลืมบอกอีกระบบครับคือถ้าเราหาแร่ใหม่ได้ กดตรงคอลเลกชันครับแล้วเราก็จะสามารถมากดตรงนี้ได้นะมาเอาแบบว่าฉาดตรงนี้ได้นะถึงผมจะโอเคน่าจะได้แล้วโอเค เดี๋ยวต้องมานั่งหาตรงนี้ด้วยเนี่ย โอเค งั้นผมว่าเดี๋ยวเราทิ้งไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับถ้าใครอยากให้ทำต่อก็บอกได้นะเดี๋ยวแพนด้าตัวนี้จะมาร่อนแป้งนะครับ <laughs> ร่อนแป้งอะไรวะร่อนทรายแล้วก็หาแร่อย่าง แร่ๆนะครับอย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะทุกคนผมว่ามันก็เพลินดีนะ ก็กลับมาใช้ชีวิต <laughs> กลับมาใช้ชีวิตแบบว่าคนสมัยก่อนที่เขาแบบหาเงินจากแร่นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูด้วยนะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีกับการร่อนทรายแล้วก็หาแร่นะครับผมก็ซียาเจอกันครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ